ไร
เร็วเร็วอย่าช้าอย่าช้ารำไร
พี่มากันแล้วนะแม่แก้วสาลิกา
พี่มากันแล้วแม่แก้วสาริกา
อย่ามามัวหลบหน้ากันอยู่ทำไม
หัวหลบหน้ากันอยู่ทำไม โอมาเถอะนะกะไรพ่อมา
โอมาเถิดนากระไรพ่อมา
จะหน่วงหนักชักช้ากันอยู่ทำไม
หนักชักช้ากันอยู่ทำไม
นั่นใครกันนะเรียกหาน้องนางนั่นใครกันนะ
นั่นใครกันนะเรียกหาน้องนาง
เสียงสนอเพราะจังหวานจับใจ
เสียงสนอเพราะจัง โอมาเถิดนากระไรแม่มา
โอมาเถิดนะกะไรแม่มา
ว่าเร็วเร็วอย่าช้าอย่าช้ารำไร
เร็วเร็วอย่าช้าอย่าช้ารำไร
นี่ไม่ใช่ใครนี่ตัวพี่เอง
นี่ไม่ใช่ใครนั่นตัวพี่เอง
ก็นี่คือเสียงพ่อเพลงนะแม่ผ่องอำไพ
มีเสียงพ่อเพลงแม่ผ่องอำไพ อ่าเป็นยังไงฮะเราชาวเพลงพื้นบ้านคณะปรีดียาธรนะคะจากโรงเรียนมัธยมวัดสุทธารามเนาะวันนี้ได้นำเอาศิลปะการแสดงพื้นบ้านนะคะมาให้ทุกท่านได้รับชมค่ะเพลงที่ร้องจบกันไปเมื่อสักครู่เราเรียกกันว่าเพลงอีแซวนะคะเป็นเพลงอีแซวทำนอง
ครับผม เพลงอีแซวครับเป็น โบราณ
โบราณนะคะทำนองเก่าทำนองแก่ตั้งแต่ดั้งเดิมเลยค่ะเป็นของดั้งเดิมซึ่งของดั้งเดิมเนี่ยก็ถูกพัฒนาไปเป็นเพลงลูกทุ่งที่ท่านเคยได้ยินของคุณเอกชัยศรีวิชัยค่ะ
เพลงอะไรครับ
โอมาเถอะนะอะไรอะไรนะ อ่าเพลงหมากาดอ้าวขอบพระคุณค่ะขอบคุณคุณนิ่มค่ะจำชื่อไม่ได้นะคะจำชื่อเพลงไม่ได้แต่จำคำร้องได้นะฮะอ่ะนี่ไม่ให้หน่วงหนักชักช้าอย่างที่เราว่าเนาะเข้ากันเลยเข้าเพลงเลยเอาเลยไหม
หมากาดอ่า อ่ะ ครับผม ใครขึ้นก่อน
วันนี้ให้พ่อเพลงพ่อเพลงต้องขึ้นก่อนเออแกต้องขึ้นก่อน
ฉันเหรอ อ่าอืม
เดี๋ยวฉันจะส่งวันนี้พาลูกสาวนะพาลูกสาวพานางเอกนางเอกของวงใหม่คนใหม่ค่ะเปิดตัวนางเอกนะคะวันนี้เปิดตัวนางเอกนะคะเนาะเอาแกเริ่มก่อนเลยแกเอาเลย
อ่า เอาเลยนะ เออ สองมือกาบกลม ขึ้นวันทาเอยแล้ววัน กราบคุณนายคุณนาทั้งข้างนอกข้างใน เอย กราบคุณนายคุณนาทั้งข้างนอกข้างในขอฝากสำเนียง เสียงก็กล่าวมาฟังเพลงเก่าๆท่านอย่าเพิ่งเบนหน้าบ่ายมาฟังเพลงอีแซวแถวจังหวัดสุพรรณด้วยจังหวะมันๆเล่นให้ทันสมัยโอกาสเหมาะเจาะจำเพาะพอดีฉลองรอยสิบสี่ปีเขตคลองสานสดใสเขตเก่าครั้งหลังก็เมื่อแต่ครั้งอดีตฟังรอยจารีตประเพณีมากมายวัฒนธรรมที่จดจำกันมาชาวคลองสานรักษาไม่ให้สูญสลายของกินถิ่นย่านเจริญนครวรสอร่อยแน่นอนไปชิมดูหน้านายตากสินก็มีถนนลาดย่านนั่นก็มีเอิงเอยว่าท่าดินแดงก็ดีไปเดินกับพี่ไม่เดียวได้ เออเอยแล้วเดียวได้
ว่าถ้าดินแดงก็ดีไปกับพี่ไม่เดียวดายว่ามากันทั่วหน้าเลยหรือคะคุณพี
เออ่เออเออเออแล้วคุณพี่
ถามธุระพี่มีกันหรืออย่างไร
เออเออแล้วอย่างไร
ว่าถามธุระพี่มี
อุ้ย
กันหรืออย่างไร หากเป็นธุระเย็นก็คอยพี่แวะก่อนแต่หากเป็นธุระร้อน
โอ้โห ไม่ร้อนเลยเย็นเจี๊ยบเลยตอนเนี้ย
โอ้ ใจเย็นๆพ่อเพลง
อ๋อโอเคโอเคเราร้อนก็ได้
งั้น ข้าเป็นนางเอกหน้าใหม่ขอโอกาสให้ข้าท
โอโอีเคโอเคโอเคเดี๋ยวเราจะอ่อนน้อมกับตัวเองนะครับ
เอางี้กันข้าขออีกรอบหนึ่งนะ
อ่ะได้ครับผมครับครับได้ครับเอาเลยครับผมเอาเลยครับ
เอ้ยว่าถ้าดินแดงก็ดีไปกับพี่ไม่เดียวดายมากันทั่วหน้าเลยหรือคะคุณพี
เออ่ เออเออเออแล้วคุณพี่
ถามธุระพี่มีกันหรืออย่างไร
เออเออเออแล้วอย่างไร
หากเป็นธุระเย็นก็คอยพี่แวะก่อนแต่หากเป็นธุระร้อนคอยพี่เลยไป หมายจะมาชวนนะไปเที่ยวท่องนะขอให้พี่ตอบน้องจะไปทางไหนน้องอยากทำบุญนะแล้วก็ไหว้พระไปทางไหนดีคะหนทางไกลหรือไกล
ไปเที่ยวไหนดีนะ สาธุ
วัดไหนเด่นดังบอกให้ฟังอีกทีเถิดนะพ่อคนดีน้องนี้จะฟังไว้หากพี่ตอบได้จะให้รางวัลสักหน่อยเออ
วัดธาราม เออเออแล้วสักหน่อย
จะให้กินของอร่อยคือฝอยทองของเร
โอ้โห
ไร
จะให้กินของอร่อยคือฝอยทองเรไรย่อมือกราบกรานและทุกทุกท่านที่มาเออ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 
เอ อเออแล้วที่มา
แล้วที่มาผมขอร้องสมา แล้วอภัย
เออเออเออแล้วอภัย
ผมขอร้องสมา แล้วอภัยฟังเสียงผมก่อนและอย่าเพิ่งจรหนีจากออกตัวร้องฝากจากห้องหัวใจสาวสาวเขาชวนละให้เราช่วยชี้แนะ เออล่ะเอาแหละฉันจะแกะขยายและเผื่อได้ลิ้มฝอยทองและเผื่อได้ลองของอะไรพี่จะขอเอ้ย
ขออะไรขออะไรก่อนขออะไร
อะไรเล่า
ใจเย็น
อ้าว
เอง
โอ้โห
ใจเย็นๆแม่จ๋าแม่ใจเย็นก่อนจ้ะ
โอ้
เองก็อย่าไปลงกรเล็ดกรไลกรเดี๋ยวมันจะมียอยักษ์ยออะไร
ย โอ้ ย เอ็งก็ฟังค่ายจบก่อนสิข้ายังร้องไม่จบเลยแน่
มีโอกาสเองพูดดีๆนะ
เออเอามามามา อืม มาเดี๋ยวข้าขึ้นใหม่ เออละเผื่อได้ลิ้มฝอยทองละเผื่อได้ลองของอาเล็ดฝอยทองคงเด็ดพี่จะบอกก็ได้วัดวาอารามและงดงามเรืองรองบรรยากาศน่ามองมีของกินมากมาย ทางใกล้ไกลใช้รถไฟฟ้าแล่นจิ๋วเอิงเอยแล้วแล่นจิ๋ว
แล้วแหลนชิว
รถเมล์วิ่งเร็วแสนจะสบายเออ
เออแล้วสบายว่ารถเมล์วิ่งเร็วแสนจะสบายฝากเสียงคำบอนที่ประกรณ์กราบลงเอ
เออเออเออแล้วกลับลง
อเออเออแล้วกราบลง สุ่มเสียงลองลงใครฟังคงละลายเออเออ
เออเออเออแล้วละลาย
ว่าซุ่มเสียงร้องหลงใครฟังคงละลายมารับใช้นายนาขอเมตตาตัวกระผมเส้นเสียงไม่คมฟังแล้วอย่าระคายมาเยือนถิ่นของสารตำนานถิ่นเก่า
เออจะ เฮ้เฮ้เฮ้
เออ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 
ฟังคนเขาเล่าเรื่องเก่ามากหลายของดีขึ้นชื่อที่เขาลือกันลั่นวัดเก่าสำคัญจะได้ขานใคร
อุ๊ยอะไรนะอะไรนะ หืม
วัดทองเพ
โอ้
วัดทองนบ
โอ้ย
และวัดทองธรรมวัดอนงคารามช่างสวยวิไร
โอ้โหสวยจริง
มีที่ไหนอีกเล่าให้พี่เล่าช่วยแจ้งเออเออ
ละเออ
เออเออแล้วช่วยแจ้ง
แล้วช่วยแจ้งให้ออกมาแถลง เป็นเพลงไทยเออ
เออเออเออแล้วเพลงไทย
แล้วเพลงไทย
ให้ออกมาแถล
งเป็นเพลงไทยสองมือกราบลงว่านะหรือพงมาแล้วเออ มาส่งเสียงเจ้ยแจ้วจากหัวใจ เออ ว่าออกงานไม่มากยังกระดากเสียงลงแต่ใจจิตทำลงไม่ให้ของเก่ามาลายฟังน้องลองถามเรื่องวัดงามที่ในเขตยังมีวัดกระเฉด วัด วัดวัดกระเฉด วัดกระเลด วัด
ป่านะเขาจะได้ไหวแล้ว เรียนมาตั้งสูงออกเสียงก็ไม่ชัด
ขออีกทีผมพูดไม่ค่อยซัด วัดเสวต แล้วผมร้องใหม่
เอาไหมเอาไหม
เอ้ยได้ฟังน้องชายลองถามเรื่องวัดงามที่ในเขตยังมีวัดเสวตที่วิเศษเหลือหลายวัดสุทธารามมีองค์ท้าวเวสสุวรรณวัดพิชัยญาตินั้นพระปางเด่นเห็นไกลวัดวาราม ก็งดงามทั้งนั้นละเชิญเยี่ยมชมกันเถิดพี่น้องใกล้ไกลถือเป็นสิ่งมงคลให้หนุนดลชะตาเออ ให้สุขสันต์หันษาทั่วหน้ากันไป เออ แล้วกันไป
ให้สุขสันต์หรรษาทั่วหน้ากันไปไหว้พระเสร็จสับขยับหาของกิน
เออแล้วของกิน
ได้ยินชื่อระปินพินนี่มีอะไร
เออ แล้วอะไร
ของหวานของข้าวที่คนเขารีวิวคนนึกนึกก็หิว
หิวเลย
ของกิ่วกระหาย
เออ
ทั้งผัดไทยลาดย่าหรือว่าจิ้มจุ่มคนยืนคนรุม
ไหน เยอะไหม
กันมากหลายไอศกรีมรสดีที่เจริญนคร
โอ้โห ของดี
ข้าวมันไก่ตอนที่วงเวียนใหญ่
โอ้
รังนกสำเรไปยืนเก๋ๆลองหน่อยอย่าเพึ่งใจน้อยเลยนะนายแล้วนั่งรถไฟฟ้ามาไอคอนสยามเง
เอ
ย
ยแล้ว
น้องให้พี่เดินนำน้องจะเดินตามไป
เออ เอยแล้วนะ
แล้วตามไป
น้องให้พี่เดินนำน้องจะเดินตามไปเอ่ยปากร้องว่าผมท่านว่ามาออกตัวเอ่ยแล้วออกตัว มื ใหม่ยังกลัวเสียงยังรั่วสั่นกายเอ
เอ ยแล้วสั่นกาย
ยแล้วสั่นกาย มือใหม่ยังกลัวเสียงยังรั่วสั่นกายมาหัดลองหัดลำหัดทำท่าวาดลวดลายลีลา ไม่ค่อยวิไลได้ยินสาวสาวฟังเรื่องราวเขาแจ้งฟังถ้อยแถลงเป็นเพลงไทย ฮะ ฮะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆเออลูกสาวฉันสวยไหมเจอนางเอกฉันสองคนเข้าไปนี่ไปไม่ถูกเลยใช่ไหมเนี่ย
หลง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 รัก
เออ
เออ
เอาใหม่ลูกเอาใหม่เอาใหม่
เอ้ยให้เวลาหนึ่งวันยังเที่ยวกันไม่ทั่วต้องลงหลับปากกลัวที่กองสร้างกันไว้เลือกใครก็ได้ที่น้องไม้ตั้งขาให้แม่เลือกไม่คานใช้งานของใครหากเป็นไม้คานพี่แข็งดีไม่มีหัก เออ ได้มีหักเชิญแม่รับหลัก พี่เธอเลไล เออ เออแล้วเลไล
แล้วเลลายเออว่าเชิญแม่รับรัก
เอ้ย
นะเสียเถิดเรไรว่าเสียดายจริงจริ
เอ้ย โอ้ ย
งว่าเสียดายจริงๆผู้หญิงเขามีเวลาน้อยต้องขอแกนิดหน่อยละนะคุณนาคุณนายไม้คานเหล่านี้มันไม้คานมัวเพราะไอ้ผีกะโหลวมันทำมาแล้วหลายลายไม้คานพวกนี้เป็นไม้แก่ไม้เล็กไม้แก่ไม้เล็กมาไม้เด็กไม้สั้น
โอ้โห เฮ้ย
ไม้แก่ไม้เล็กแล้วไม้เด็กไม้สั้นคงบังกัน
ไม้แก่
ว่าไม้แก่ไม้เล็กนะไม้เด็กไม้สั้นละเอย
เออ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  แล้วไม้สั้น
ไม้พวกนี้ต้องเอาไปดันที่ตีนท่านก่อกระได
เออเออเออแล้วก็ได้
แม่
เสียของเลย
เสียดายจริงๆ ถ้ามีเวลาให้พวกหนูอีกนิดนึงนะคะท่านเจ้าขาหนูจะแก้ให้ทีละคนทีละคนทีละคนเลยแต่เวลาเราน้อยไม่เป็นไรเนาะนี่ก่อนจากกันเราต้องอวยพรท่านเจ้าภาพท่านผู้ฟังทุกผู้ทุกคนวันนี้ท่านผู้อำนวยการของเขตของศาลอยู่กับเราตลอดงานเลยนะฮะเราต้องอวยพรให้ทุกท่านที่นั่งชมนั่งฟังเอาแกขึ้นก่อนนะไหนๆก็ได้ขึ้นแล้วก็ขึ้นให้จดเอาเลย
อ่ะได้
ดิถีถึงการผ่านเคลื่อนคลา
หมดสัญญากราบลาจ ร
มโนจิต คิดอาวรณ์
กราบลาก่อนจรจำไกล
ผู้ชมจะอาชาวคณะขอลาก่อน
ด้วยคำพรวอนจากใจ
หากพลั้งผิดนะโปรดพินิจอภัย
ท่านอย่าผลักไสละโปรดได้ประคอง
ขอให้ท่านมีสุขไร้ทุกโพยภัย
ประสงค์สิ่งใด ให้ได้ดังปอง
มีทรัพย์สมบัติมีอัดเนืองนอง
ทั้งเงินทั้งทองให้ไหลมาเทมา
ท่านประสงค์สิ่งใดขอให้ได้ดังคิด
ว่าทำธุรกิจให้สำเร็จดังว่า
ถ้าท่านทำสวนหรือทำไรนา
ถ้าทำการค้าให้เพิ่มพูนกำไร
ให้อายุยืนยงมั่นคงถาวร
มีคู่เคียงหมอนอรชรใช้ไล
มีลูกมีหลานสำราญกายใจ
มีคนรับใช้ในอยู่ใกล้ๆกายี
ให้ท่านแพ้แก่พระนัชนะหมู่มาร
ว่าคุณพระอภิบาลสำราญสุขศรี
มีคู่นอนกอดตลอดราตร
ดุจวิมานชิมพลีว่าสุขขีเกินใคร
ี พอเอ่ยปากลาน้ำตาไหลนอง
ลาพ่อแม่พี่น้องกลับถิ่นอาศัย
ครั้นตะโพนลาลงพวกเราก็คงจากไกล
สิบนิ้วประนมไว้ กราบลาอีกที วันนี้พวกเราชาวคณะเพลงพื้นบ้านคณะปรีดียาธรโรงเรียนมัธยมวัดสุทธารามนะคะนำการแสดงพื้นบ้านเล็กๆน้อยๆมาสู่พี่น้องชาวคลองสานนะคะมาสร้างความสนุกสนานสำราญใจนะคะก็ต้องคงยุติไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ